โพนสิมสุดท้าย แล้วก็วัดจอมแก้ว วัดใหญ่ไชยภูมิ
อืมไปบ่
ก็มีหลายวัด
ไปนะ
โดย
เออไปไผไปแน่ที่สิไปผู้เดียวไว้กับหมู่ก็เว้าจบดีโลดบอกโลดบ่ต้องตัวดอก
บ่ บ่ได้ไปกับหมู่
ไปคนเดียวนี่
<laughs> โดย
หรือว่าไปกับผู้บ่าวเฮ้อสงสัยแล้วบัดนี้
<laughs> บ่แม่น
<laughs> โอ้
<laughs>
ห่านสงสัยแม่เว้าถูกแล้วนี่
บ่ บ่แม่น <laughs>
สบายดีสบายดีปีใหม่เด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ไสก็แล้วแต่เด้อก็ขอกราบสบายดีกันเบิดสุขุสุคนอยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขเด้อปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะสงกรานต์พี่น้องเอ้ยปีใหม่สงกรานต์หดน้ำหดในกันซุ่มเย็นเป็นสุขโอ้มื้อนี้ก็มาหาทางลูกสาวไปทางใดเด้ทางลูกสาวนี่มาทักทายสบายดีป้าลุงไงเด้ออีหล่าเอ้ยสบายดีปีใหม่นะ
สบายดีปีใหม่
อ่าคิดฮอดคิดถึงเบิดสุขุสุคนเด้อเมื่อวานนี้บ่ได้มาพักผ่อนเมื่อวานนี้ไปเที่ยวทางใดเมื่อวานนี้หืมนั่งจับดีแน่หืม
เมื่อวานนี้ เมื่อวานไปสรงพระ
ไปส่งพระมาจากโมงเมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้มาแลงแลง
โอ้บ่แม่นไปซิ่งทางใดบ่มาแรงๆว่าซั่นว้าโอ้อากาศร้อนอบอ้าวพี่น้องเอ้ยอ่าโอ้คงตอกคงเตอก็เป็นของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โดย
ไปกับไผเมื่อวานนี่
ไป
หืม
ไปคนเดียว
ไปคนเดียวโอ้ไปคนเดียวมันก็บ่ม่วนแล้วเนาะไปก็จะไปทะเลเสนาทเด้อไปก็ฮู้จักไปจักมาขี่รถขี่ลางมันอันตรายได้อีหล่าเอ้ยช่วงนี้อ่ารถหลายคนก็หลายอยู่ในเขาหดน้ำหดในใส่แลรถล้มล่ะอันตรายเนาะก็ต้องรู้จักเบิ่งแยงตัวเองเมื่อวานนี่แม่บ่มาลูกสาวล่าเริงแล้วเมื่อวานนี่ว้าไปยังเหือบ่นี่
เหงื่อออก
โอ้ว่าสิถอดซบมือยามใดเวลาถ่ายคลิปก็ลืมพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> กินข้าวเช้าแล้ว
กินแล้ว
มันร้อนก็เอาพัดลมมาเปิดแหละโอ้ฮะ
มื้ออื่นยังเหือออก มื้ออื่นเหือออก
เพื่อออกแล้วมันร้อนเนาะเอาพัดลมแล้วมาเปิด อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นว่าเมื่อวานนี้เพิ่นไปอันนั้นมาเพิ่นว่าอ่ะตากล้องโอ้โตเอ้าพี่น้องเอ้ยแวะมาหาเมื่อวานนี้บ่ได้มาเป็นจะได้แม่บ่ได้มาวานนี่ดีใจบ่ฮะเอาตามความรู้สึกดู
บ่บ่ปานใด
เป็นจั่งใดซะมื้อใดเฮ็ดแม่บุญบ่มาเป็นจั่งใดเงียบๆหรือว่า
เงียบเหงา
แม่นบ่หรือว่าโอ้มื้อนี้แม่บุญบ่มาไปสบายบ่จัก
โดย <laughs>
อ่าเด้อขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะอากาศมันร้อนถอดเสื้อกันจักบาทอากาศมันร้อนจนได้สิเป็นลมอีกหั่นมันร้อนอืมมันร้อนก็ต้องแก้เสื้อแล้วไปนุ่งอยู่ในเรือนก็สินุ่งแต่เสื้อแขนยาวเมื่อวานนี้ร้อนร้อนแม่บุญก็บ่ได้มาแม่บุญก็ว่าเมื่อวานนี้จุกท้องพี่น้องเอ้ยเนาะอันหมู่เห็นหมู่มันตั้งเล่นสงกรานต์กันเปิดตู้กินเหล้าเบียร์เจ้าของขนาดบ่ได้กินก็ยังขี้ตายเลยทั้งนี้คันไปกินเนี่ยว้ายแม่บุญมาบ่ได้แล้ว
โอ
อืม้ เป็นจั่งใดลูก
เมื่อวานนี้เนาะ ไป
เป็นจั่งใด
ไปวัด
อ่า
วัด
เล่าให้ฟังแหน่
วัดโพนสว่าง
ไปจักวัดเมื่อวานนี้
เหนือ โพนสว่างเหนือ แล้วก็ อืม วัดโพนสิม
อืม
โพนสิมสุดท้าย แล้วก็วัดจอมแก้ว วัดใหญ่ไชยภูมิ
อืมไปบ่
ก็มีหลายวัด
ไปนะ
โดย
เออไปไผไปแหน่ที่สิไปผู้เดียวไปกับหมู่ก็เว้าจบดีโลดบอกโลดบ่ต้องตั๋วดอก
บ่ บ่ได้ไปกับหมู่
ไปคนเดียวนี่
<laughs> โดย
หรือว่าไปกับผู้บ่าวเฮ้อสงสัยแล้วบัดนี้
<laughs> บ่แม่น
โอ้
<laughs>
ห่านสงสัยแม่เว้าถูกแล้วนี่
บ่ บ่แม่น <laughs>
เออวัดพระธาตุอิงฮังเด้บ่ได้เข้าบ่พากันเข้าออกเมือนี่สิเมือนำแม่บ่มื้อนี้
บ่ได้เข้า สิเมือ
มั่นใจแล้ว
มั่นใจ
คันเมือได้ต้องกินข้าวกินน้ำนำกันได
<laughs>
บ่ให้อาย
โดยบ่อายดอกบ่อายดอก
โอเคบ่ เออเมือแล้วก็กินข้าวกินน้ำนำกันแล้วบ่ให้นั่งอายอยู่ในเรือนไดเออต้องมานั่งกินข้าวเพราะว่าแม่บุญนี่มีพี่น้องหลายคน
โดย <laughs>
เที่ยเพิ่นเห็นเจ้าเมือเพิ่นก็โอ้ยอีหล่ามาไสเจ้าก็รู้จักทำความคุ้นเคยกับเพิ่นอืมป้าพอเอิ้นป้าก็ป้าพอเอิ้นลุงก็ลุง
อืม โดย
เพิ่นรู้ว่าเจ้าเป็นไผข้อยเคยบอกแล้วเจ้าเมือเจ้าบ่ต้องอายหากินข้าวก็คิดว่าคือเรือนตัวเองอยากกินข้าวกินหยังก็โอ้ยกินน้ำกินในก็ไปไขกินนำตู้เย็นบ่ให้อายเด้อเออคันว่าอายเลยแม่บ่ให้เมือนำ
<laughs>
เข้าใจบ่
โดย
เออบ่ให้อายคันบ่อายแล้วต้องเมือสิให้เมือนำอยู่เออเพิ่นอยากเมือโทรเมือแต่เช้าเพิ่นว่าแม่บุญน้องเมย์เมือเด้อว่าซั่น คันเมือมื้อเช้านี้คิดว่าสิจื่ออยู่บ่
ก็จื้ออยู่แต่
จื่ออยู่
แต่ข้าวมาจักสิจื้อหรือบ่
อ้าวขามาแฮ่งจื่อแล้วเนาะ
บ่เดะอันนั้นเป็นวงเวียนอันนั้นเดะซะ
อ๋อขามาก็สมมุติเนาะมาแต่บ้านแม่บุญแม่นบ่ซื้อกับผู้มันสิเป็นวงเวียนบ่เจ้าก็เข้าไปวงเวียน มันก็คือกันนั่นแหละมันวงเวียนมันสิอยู่ทางขวาเนาะแล้วเจ้าก็มันสิมี นั่นอยู่
บ่ อันนี่เด้วงเวียนเซโนนี่
แม่นวงเวียนเซโนเจ้าเห็นบ่ธนาคารเจ้าก็ไปหั้นแล้วก็เจ้าซื่อไปเลย ลงมาเลยบ่ต้องย้านอืมเราก็ถามทางใดเมือ สวรรค์ว่าซี้
เราย้านแต่แบบอันโค้งโค้งอันวงเวียนอันเซโนหั้นแหล้ว
เออ เออบัดมาก็สิมาส่งวิทย์หั้นแล้วก็มาได้บ่ปล่อยให้มาคนเดียวดอก
โดย
ย้านผู้บ่าวดึงเข้าป่า
โดย
ผู้สาวต่างถิ่นน่ะ <laughs> เว้าหยอกเพิ่นสิมาส่งดอกอืม
<laughs> โดย
คันอยากเมือก็เมือคะแนนเวลาเมือแล้วให้บอกคันบ่บอกข้อยก็บ่รู้แหล้วว่าเจ้าเมือ ลางเทื่อแม่บ่อยู่เด้
บัดเมื่อว่าหลงทางนะไปบุญเอาแน่อยู่ไสซะอยู่อันอยู่อัน
อยู่หม้องนี้แหละ
<laughs> อยู่อันสีเหลืองๆนี่เด้อิหยังเหลืองๆแม่น
มันหยังติ เออเพิ่นสิเมือนำมื้อนี้ว่าซั้น ข้าวเช้าทันได้กิน ทันได้ออกไปไสมื้อนี้
บ่ได้ออกไปไส
ตื่นสายบ่จักเช้า
บ่ตื่นแต่เช้าแหน่
ย้านว่าไปซิ่งหลาย อื
<laughs>
ม สิเมือนี่สิแวะเข้าไปขอพรจากพระธาตุอิงฮังเนาะแม่เนาะเออ
ไป
เออ
สิไปอันนั้นเลย
ไปไส
สิซื้ออันสิซื้อขี้หมิ้นแล้วก็ฉีดให้เพิ่น
อ๋อไป
ฉีดพระแล้วก็เมือ
ไปพระธาตุอิงฮังก่อน ไปขอพรจาก พระธาตุอิงฮัง มื้อนี้แวะมา เยี่ยมลุงน้อยก็เลยมาหาทางน้องเมย์เลยเพราะว่าเพิ่นสิเมือบ้านหือ
แม่บุญ ถ้ามื้อใดอันนั้นน่ะสิไปขอพรอยู่นะ
ขออยู่ไส
อยู่ในอันวัดแห่งหนึ่ง
วัดใดลูก
อืมวัดอิหยังว่ามันอยากคือวัดถ้ำเจี้ยอะ ว่าจักวัดอิหยังล่ะแบบมันศักดิ์สิทธิ์ขนาด <laughs>
วัดมหาโชคบ่
แม่น มันอยากคือคืออยู่
แต่ละวัดก็ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือกันอยู่ที่เรานับถือก็แม่นเพิ่นเว้าเนาะอยู่ไสก็ถ้าเราไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็ศักดิ์สิทธิ์เบิดอีหล่าเอ้ยคันเรานับถือ
เพราะว่า เพราะว่าเราอยากไปอันขอพรครั้งเดียวอยากถูกเลขหกโต <laughs> ห้าพัน
โอ๊ย โอ๊ยอยากถูกเลขหกตัวห้าพันได้เงินมาเท่าใดก็ถูกเลขหกตัวห้าพันน่ะ
โอ้ห้าพันก็หลายล้านนะจนเต็มเรือนพู้น
เงินนะ ได้เงินมาแล้วสิไปเฮ็ดหยังบัดนี้
<laughs> สิสิไปซื้อยนต์
ฮะ สิไปซื้อยนต์ป๊า ยนต์ก็มีแต่ยนต์ยางเขาห้อยนำถุงยางแล้วจั่งสิจุบ
<laughs>
ฮะ
ถ้าถ้าเขาเจ้าห้อยในถุงยางก็ได้ดอกจักหลายคัน
นี่มีแต่เงินอันนั้นแหละสิจุบยนต์
สิซื้อรถอันรถอันใหญ่ๆดอกพาไปบุญไป
ป๊าคันได้เงินหลายพาซื้อรถใหญ่ๆพาแม่บุญไป
โดยแต่ขับบ่เป็นเดะ
บ่ เดี๋ยวแม่บุญสิพาซิ่ง
<laughs> แม่บุญจักสิพาไปไปฮอดไส
เออไปไปฮอดหม้องมันจอดพู้นแหละฮอดไสก็จอดหั้น
บ่รู้เด้บ่รู้มันเบรกเดะ
เออบ่รู้
เบรก <laughs> เบรกแบบไปเร่งซะนะ <laughs>
<laughs> แต่กี้
เออ
แม่บุญเฮียนขี่รถจักรเนาะเดี๋ยวสิเล่าให้ฟังเฮียนขี่รถจักรแล้วบัดนี้ดึงเขาไว้ดึงแต่ใดไปแฮ่งหันดึงดึงดึงอ้อ
ไปบุญ
เออ
เออนานอันนี้ก็ขี่รถพะเท้าเนาะมื้อนะฮะ
เออ
อันอยากอยากขี่เป็นเนาะบ่ให้ไผสอนนะขี่แล้วอยากเบรกเนาะ
อืม
เบรกไปเร่งเร่งเขาเตียงเลยมื้อน่ะ
อ้าวแม่บุญมันไปไวดึงเขาเนี่ยดึงเขารถนี่
เออไปเร่งเนาะ
มันแฮ่งไปบัดนี้มันได้ไปบิดเขามัน
บัดอันบัดมอนคันเร่งบ่เหยียบซะเบรกนะมันเอาตีนเบรก
อืม เอาตีนไปทางใดบัดนี้
เอาตีนไปอันข้างหน้า
ตีนไปเขาเลขตีนไป
บ่แบบ แบบอันเอาตีนย่องออกอะเด้แบบเฮาอันจุลงดินหั่นนี่มันก็ไหลเลยเนาะ
อ๋อ อืม
เบรกทางใดเบรกทางใดอยู่
เออ
มันน่ะสัตว์เข้าป่า
<laughs> หาเบรกบ่พ้อติโอ้โต
แล้วก็เบิ่งแบบเฮาไปนำเพิ่นเฮาก็เบิ่งเพิ่นขับเฮาก็เลยเป็น
อืมนั่นแหละคอยไปขับรถขับลางย้านอันตรายอืมแน่นอนอยู่ผู้เดียวมีหยังก็ลุงน้อยเลาอยู่ใกล้ๆมีหยังเอิ้นหาเลาเด้อไปเล่นไปหัวนำเพิ่น
โดย
เจ้าเอิ้นพ่อก็ได้เพราะว่าพ่อหมู่เจ้าน้องมอม
โดย
อืมคุ้นเคยกันไว้อันดีแล้วล่ะเด้อ
โดย
เออคือแม่บุญเคยบอกนั่นแหละอืมโอ้ป๊าดโตคันฝนตกลงมาอีกบัดนี้ก็คนเราก็สิอยู่ดีมีแรงแหน่บัดนี้เพราะว่าล่วงสังขารนี่เด้สงกรานต์เนาะอืม
ฮักก็สิเห็นแหละ
หือ
ฮักก็สิเห็นเพิ่นแห่สังขารอยู่สะหวันนะเขตนี่
แม่นบ่เจ้าไปเบิ่งเมื่อวานนี้บ่
โดย มื้อซืนนี่เด้
อื
มื้อมื้อวานนี่ก็เห็นเพิ่นเอานกยูงนกยางบ่นกยูงนี่ล่ะ
ม อืมคนหลายบ่
ไว้อยู่ หลายเด้อป๊อเป็นกองร้อยพู้นเด้อ
อืมมื้อวานนี้แห่มื้อซืนแห่สังนางสังขารอืมพาสาเพิ่นสิเมือนำเดี๋ยวสิไปเลาะรอบๆเบิ่งผักเบิ่งหญ้าก่อนตื่นหูตื่นตาอยู่บ่ผักนี่
มื้อซืนนี้ แม่น <laughs>
ไปเบิ่งผักก่อนไปไปเลาะเบิ่งผักเบิ่งหญ้าดูอีหล่ะ
โดย
มีหยังก็ค่อยเฮ็ดค่อยไปเด้อค่อยเฮ็ดค่อยหาเบิ่งเฮาสิพากันลงไปเบิ่งทางลุ่มก่อนว่าสิบ่มาแล้วแม่บุญก็คะนิ่งอยู่ก็เลยโอ๊ยไปเยี่ยมไปยามลูกเต้าก่อนว่าแม่บุญก็ได้เอ้ยบัดนี้มาเลาะเบิ่งก่อนผักหญ้าค่าหุ่นตื่นหูตื่นตาอยู่บ่เด้อันนี้สิพาเพิ่นเมื่อบ้านพู้นแหละมื้อนี้พี่น้องเอ้ยติดตามเมื่อเบิ่งนำกันเมื่อเล่นนำกันเด้อเนาะเด้เอาปุ๋ยซื้อปุ๋ยขาวมาเร่งขึ้นบาดนี้มันเปื่อยเบิดเนาะแม่เนาะอืมอืม
โดย ให้วุ่นซื่นเด้อน่ะ
หือ
เมื่อวานนี้เห็นเหี่ยวอยู่
อืม อืม ไปหาเอาเด้อขี้ฝุ่นเพิ่นโอ้เห็นบ่เห็นบ่ปลูกหมักถั่วเอาปุ๋ยรองพื้นนี่เห็นบ่
อืมงาม
เห็นบ่มันงาม อืม นี่เห็นบ่งามไปเด้นี่ เฮาใส่ปุ๋ยรองพื้นมันสิงามขึ้นอ้อต้นใบกูด เบิ่งอย่านางมันเกี่ยวตัวนี้มันคือออกบ่นั่นเนาะนี่
หนูคาบติ
อ้อสงสัยมีหนูมีหยังคาบไปกิน ต้นมะเขือเพิ่นโอ้เครือหมักโมหมักหมอก โหดอ้าวพอได้กิน
บ่บักโมหลายอีหลี
อืมบ่ได้ก็ได้กินเด้นี่ อืม
อยู่บ้านใกล้ๆอัน
เอาบ่เอากระสอบไปให้อาขี้พุ่นหน้าแม่บุญบ่ให้เจ้าเอาเมื่อ ใส่ก้นรถเจ้ามัดเมื่อแล้วแล้ว
ขี้ฝุ่น
อืม โอ้ยหัวจิงไข่ก็มาผูกอยู่โน่นผูกเป็นตางามเด้เอาไม้ใช้
ซื้อเอาแล้วเราก็มาอิหยังเกาะวะมาแช่น้ำให้ราก
อืม อืม ปลูกรถปลูกอ้อมบ่ได้หัวข่าหัวหยัง ปลูก
เพราะว่าหัวข่าน่ะบ่เป็นราคาคือว่า
เป็นก็ไว้กินเฮานี่แหละ
หัวสิงไคน่ะ
อืมหัวจิงไข่ก็เป็นหัวข่าก็หน่อมันนั่นเด้
อึดขนาด
เออ
หัวสิงไคน่ะอึดขนาดอีหลี
อืม ต้นมะเขือ แม่นมีบ้งบ่นี่ แม่บุญย่านคือหยังนี่
หึมีบ่
อันนี้บ่ต้นมะนาวมาปลูกคือปลูกอยู่กลางแท้ลูกคือปลูกใกล้ตุแท้
เห็นมันแบบมันสูงแบบนะ
อืมคือบ่ปลูกยับเอาอีกบัดมันขึ้นงำ ต้นมะนาวสีเด้
สีซะบ่
นี่มะนาวสี ต้นเท่าไรซื้อ
ลืมเลยเด้จักซื้อเท่าใด
อืมนี่ต้นมะเขือบัดบอนมันห่มมันลงงามนี่ อืมคั่วเอา โอ้ต้นมะเขืองามเลยนี่ อืมทั้งอีตู้อีตังนี่ผักถั่ว
อันนี้มันสิเป็นหนังบ่แม่นบ่
เออ โอ้ยจินั่นย้อนโอ้มันยังจะเห็ดมันหักเลยเด้มีเอ้ยนี่
หนูบ่กินน่ะ
อืมนี่น่ะกัดเชย
เห็นมันกัดกัดกัดอยู่
มันเห็ดโนนี่เห็นบ่มันงามเลยนี่ เห็นบ่เจ้าเจ้าก็ได้กินหมากเด้นี่เห็นบ่ ถั่ว ปลูกบัดสองซองบ่คือซองเดียว
อันนี้น่ะ ซองซองครึ่ง
อื
ซองหนึ่ง
ม
แต่ว่าบ่ฮอด ซองหนึ่งหั้นนะซองครึ่ง
เห็นบ่ หลังงาม อืมต้นใบขี้หูดบ่อันนี้
โดย
นี่ แม่บุญว่าอยากให้ย้ายย้ำมาอีกจักหน่อยย้ำมาพี่เจนี่
อืม
อืม ปลูกปลูกเฮิงบ่ได้อันนี้
ปลูกมื้อเช้านี้
ปลูกเช้านี่อ๋อ
ไผ
หืม
<laughs> สิจ่าวแล้วนี่
หืม
ไผสิเอาต้นหมักฟางมาเอาเด้อ <laughs> มันมีหลายเด้บุญ
ว่าเนี่ยเฮากินบ่ได้
พู้ อยู่พุ่นแหน่อยู่พี่แหน่อยู่พี่แหน่บักหลาย
อืม มะม่วงหามะม่วงมาก้าใส่ หมักเด่นนี่ก็คือบ่บีบแล้วก็หว่านไปโลดนี่มันเน่านี่บีบหว่านไปให้มันเป็นต้น เห็นบ่นี่เห็นบ่มันกำลังสิเป็นหมาก อืม อย่าต้องมันเฮาต้องมันน่ะมันอยากเน่าอยากเสียเด้ ไปได้เตรียมเครื่องได้คันสิเมื่อก็ได้
เอาจากสูตรเด้
<laughs>
<laughs> เอาจากสูตรเด้
เตรียมเครื่องเตรียมเสื้อเตรียมแพรเมื่อได้สิอยู่จักมื้อเมื่อรุ่นนี่ ฮะ สิกะเมื่อจักมื้อรุ่นนี่ วะ
บ่
หืม
คิดก่อน
โอ
คิดก่อน
้ คิดก่อน เมื่อยนอนไห้บ่ได้เด้
บ่ให้ดอก
อืม
มาอยู่เรือนนี่ก็คือ
ว้า
ก็คืออยู่เรือนในบุญหั้นแหล้ว
แม่นบ่คือกันบ่ อ่ะเบิ่งดูขึ้นเบิ่งเอาเข้าในเรือนซะพัดหลอกพัดลม ในเมื่อเมื่อแต่เว้นจะได้เมื่อค่ำแหละเพิ่นตั้งฮะตั้งนั่นเพิ่น อืม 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 โอ้ รถเพิ่นผู้บ่าวทาแป้งให้เขียว ไผทาแป้งสีเขียวให้คือบ่ล้างก่อนนี่
ยังบ่ทันได้ล้าง
เออพระเพิ่นเอาลงบ่นี่ ได้จักมื้อแหละ
สองมื้อ
เออมื้ออื่น
เออสองมื้อเมื่อวานนี้
เออมื้ออื่นจะเอาขึ้นเนาะ ขึ้นหิ้งขึ้นห้านเบิ่งมากวดกาเบิ่งกัน อ่าเฮ้ เฮือนซานลานแป้น เฮือนสาวโสด <laughs> เอ๊ะเสียงหัวแม่ว่าเฮือนสาวโสด อืม ล็อกเฮือนล็อกซานนี่ล่ะเอ้ยคันสิเมื่อก็ได้ คือบ่ทิ่มอันนี้ บ่ทิ่ม
ถึกอยู่ตัวนั้น
เออ บ่นอนผู้สาวโสดเพิ่น คือบอกพวดไว้เจื้อๆมุ้งมันแก้แท้บ่ได้กางมุ้งบ่นอนกลางคืน บ่ อืม น้อย กระบะกระเบาะอยู่ผู้เดียวโอ้ยเนาะ น้องก็สิแม่นน้องบ่อยากมาอยู่นำถ้ากระบะ อยู่คนเดียวแล้ว อ่าบ่เป็นหยังอยู่คนเดียวสบายใจจังบ่มีผู้หยุ่งผู้ยาก อืม อืมเพิ่นสิเอารถลงเอาลงได้บ่นี่
ลงได้
ไขออกกว้างๆแน่ประตูน่ะอีหล่ะ ชินแล้วบ่เอารถเอาขึ้นเอาลงนี่
โอ้ยสิ้นละ
ชินแล้วเอากู้ชาติเอาชินแล้วเพิ่นว่าได้ แม่บุญนี่ยังเอาลงบ่เป็นเด้นี่ เบิ่งเบิ่งให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อน ตะกี้เพิ่นเป็นห่วงกับน้องเมียเอาขึ้นบ่ได้เดี๋ยวนี้ชินแล้วเพิ่นว่า อืมเก่งกว่าแม่บุญแน่แม่บุญนี่เอา เออถ้าเบิ่งพิธีเพิ่นเอาลงแต่เก่าบ่เคยเห็นจักเทื่อเด้ ฮะเพิ่นสิเมื่อนำแม่บุญมื้อนี้อ่ะลงมาอีหล่ะอืมอ่าเบิ่งวิธีเพิ่นเอารถลงพี่น้องบ่เคยเห็นจักเทื่อได้แม่บุญกะมายามใดถามไผเอารถลงให้เอาลงเองว่าซั่นอืมเบิ่งเบิ่งเบิ่งเฮ็ดโอ้โอ้ว้ามันกระบะกระเบาะลูกหละข่อยสู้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 เออวิธีน้องเอาลงเย้เก่งมากโอ้ยแม่บุญบ่เห็นเนาะขึ้นจักเทื่อโอ้บัดนี้มันมันมันสิเครื่องกับไม้แป้นเนาะล่ะเนาะง่ายอยู่บ่เออบัดเอาขึ้นก็ง่ายอยู่บ่เจ้าเอาขึ้นน่ะเออบ่ได้ยุ่งยากเลยบัดนี้ตอนแรกนี่คิดอุกแต่ตอนนี้ชินแล้วเออเก่งเก่งเก่งอ่ะอ่ะลูกล่ะเจ้าก็อืมซั่นแหละโอเคคนน้อยๆรถบักใหญ่มันยังเขียวๆติดน้ำหัวรถนะเอาล่างเอาแต่หัวมันจะได้กับเมื่ออืมเฮ้อเจ้าหัวเกินเฮ้โอ้เพิ่นเอารถลงเก่งเก่งเก่งบ่เคยเห็นจักเทื่อมายามใดถามไผเอารถลงให้เอาลงเองว่าซั่นเออเอาจอดไว้โฮมก่อนลูกโอ้ยังสิไปล้างล้างได้สิเมื่อยังสิล้างอยู่อ่าเออฮ่าเด้ออ่าอ่าอ่าถือล้างเกิบอันน่ะเกิบไปอยู่สิได้โอ้ผู้สวยจังหน่อยมีแต่เสียงตู้และสวยจังหน่อยนี่
แม่ อันยังก็ว่าน้ำน้ำโต๊ะอันนั้นน่ะคือแบบมันมันคิ้วคือน้ำยานี่
น้ำใจ
เนี่ยน้ำในกระถาง
อ้าวมันตากแดดเด้มันก็ออกคิวๆแล้วเนาะ
คิ้วคือแบบน้ำน้ำแส
อืมมันเป็นน้ำมันตากแดดทางเด้เธอเก่งนะรถลงได้พี่น้องเอ้ยฮะพุ่นแหละสิพาเพิ่นเมื่อเฮือนก่อนเพิ่นอยากเมื่อมื้อเช้านี่โทรเมื่อก็แต่เช้านี่พุ่นเอ้ยน้องมีสิเมื่อได้ได้ว่าซั่นอ้าวแม่บุญสิเข้าไปหาอยู่ว่าสิย้านเพิ่นบ่จื้อทางเมื่ออ่าเพิ่นอยากเมื่อก็เลยมาลัดเอาปล่อยให้เมื่อคนเดียวย้านว่าบ่จื้อทางเมื่อให้อยากเมื่อว่าซั่นอยู่คนเดียวเอาเหงาว่าซั่นอยากเมื่อเล่นนำอ่าบ่เป็นหยังอ่านี่รถเพิ่นอ่าเดี๋ยวพุ่นแหละเฮาสิพาน้องเมื่อพ้อกันในคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ซะก่อนอ่าพ้อกันในคลิปต่อไปติดตามพุ่นแหละสิเมื่อบ้านเมื่อซองมาลัดเอาย่านเพิ่นเมื่อบ่ถูกทางสบายดีป้าลุงกันล่ะอ่าเด้อสบายดี อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยมื้อนี้แวะมาเอาลูกสาวเมื่อนำเพิ่นอยากเมื่อ โทรเมื่อหาแม่เนาะจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามและให้กำลังใจในเด้อพี่น้องเอ้ยปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะอำลาพาจากไปแล้วสำหรับคลิปนี้พบกันในคลิปหน้าก็กล่าวคำว่าสำบายดี